ไอตัวนี้คือตัว 450 นะคุณผู้ชมนะ ไอตัวนี้คือตัว 450 บาทครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักแนะนำผลิตภัณฑ์หนึ่งนะฮะเป็นปั๊มจุ่มน้ำสะอาดนะฮะเด็กซันนะฮะตัวนี้จำหน่ายอยู่ในห้างชั้นนำนะครับนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ เป็นขนาดผมมี 2 ขนาดนะมี HP 400 แล้วก็ HP 250 นะฮะเป็นปั๊มพลาสติกนะฮะตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังลดราคา ตัวนี้มัน 3,600 มั้งเหลืออยู่ 650 บาท ส่วนตัว 250 เนี่ย 1,490 เหลืออยู่ 450 บาท พร้อมเดินทางนะครับ มีจำนวนไม่มากนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะไปลอง test ให้ในกล่องเขานะฮะอย่างดีเลย คุณสมบัติเดี๋ยวดูก่อนตัว 400 วัตต์นะ 400 วัตต์เนี่ยใช้งานต่อเนื่องได้ 12 ถึง 24 ชั่วโมงอ่ะดูดปริมาณน้ำสูงสุดนะฮะได้ 121 ลิตรนะครับต่อนาที แล้วก็ส่งสูงนะฮะ 7.5 เมตร แล้วก็ดูลึกได้ 5 เมตร แนวราบนี่ไปไกลถึง 75 เมตรเลยนะคุณผู้ชมครับ ก็คือจะมีข้อต่อตัวนี้แล้วต่อสายยาง เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูนะฮะ ตัวนี้น่าสนใจเพราะผลิตภัณฑ์นี้หมดแล้วคือหมดเลย ไม่มีให้อีกแล้วราคานี้ผมไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาให้ 3,600 เหลืออยู่ 650 บาท 1,490 เหลืออยู่ 450 บาท พร้อมเดินทางไปชมกัน ก็จะให้สายไฟมาความยาวประมาณหนึ่งน่าจะประมาณ 5 เมตรนะฮะเดี๋ยวเราจะต่อสายยาง อันนี้ต่อให้เรียบร้อยแล้ว ไปจุ่มน้ำกัน ทีนี้ก็จุ่มลงไปเลยพี่น้อง จุ่มมันลงไป จุ่มเข้าไปในน้ำเลยนะครับเดี๋ยวดูปริมาณน้ำโอ้โห แรง แรงเลย นี่นะฮะ อันนี้ไม่ได้หลีนะ อันนี้ไม่ได้หลีนะ ไม่ได้หลี แล้วก็เสียงก็ไม่มีเงียบ ไอตัวนี้คือตัว 450 นะคุณผู้ชมนะ ไอตัวนี้คือตัว 450 บาทนะครับ มี 450 และ 650 นะครับ อยู่ในตะกร้าให้เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ